สวัสดีค่ะ สวัสดีมายอร์กาค่ะ ที่ประเทศสเปนนะคะทุกคน อากาศดีๆ อยู่บ้านไม่ติด สองวันที่ผ่านมาก็คือครึ้มค่ะ วันนี้ก็ครึ้มตอนเช้านะคะ แต่ว่าบ่ายๆมามีแดดค่ะ เลยขับรถมาที่หาดค่ะ เขาเป็นหาดแล้วก็เป็นท่าเรือนะคะ มีร้านอาหารด้วย ขับรถจากบ้านพักมาไม่ถึง สิบ นาทีนะคะ เดินมาก็ได้ค่ะ เกาะมายอร์กาทางใต้นะคะ แนนอยู่ละแวกนี้เขาเรียกว่าซาราปิต้าค่ะ น้ำทะเลเป็นสี turquoise สวยมากค่ะ แต่ว่าเขาจะมีเนี่ยค่ะ seaweed มีสาหร่ายทะเลที่แบบเป็นต้นใหญ่ๆ ใบใหญ่ ๆ ค่ะ เขาไม่ได้มาทำความสะอาดค่ะ ก็จะออกดำๆไม่น่าเดิน ใบแก่ๆจะมีน้องหมาแล้วก็จะมีเด็กๆค่ะ ครอบครัวเขาพามาเล่นทราย วันนี้ได้แชงเกรียคนละแก้วค่ะ เปรี้ยวหวานชื่นใจดีค่ะ อากาศกำลังดีค่ะ วันนี้ออกแดดก็ร้อนนิดนึง แต่ว่าเข้าร่มก็เย็นค่ะ ยี่สิบสอง องศาค่ะ ร้านที่สองค่ะ เดินถึงกัน ร้านนี้จะอยู่ติดถนนนะคะ ไม่ได้ติดหาด เป็นร้านเปิดใหม่ค่ะ เพิ่งเปิดเมื่อเดือนมีนานี้เอง จะมีเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์แล้วก็ที่เป็นผลไม้ปั่นค่ะ มีน้องหมาคอยทักทายแขกด้วยนะคะ ดอกไอ้นี่เหมือนดอกที่บ้านเราเลย สั่งมะม่วงปั่นได้เป็นสตรอเบอรี่ปั่นซะงั้นค่ะ